เอ่อคำเตือนนะครับคำเตือน วิดีโอที่ทุกคนกำลังรับชมต่อไปนี้นะครับ มีถ้อยคำที่ไม่สุภาพจำนวนมาก ยังไงก็ขอความกรุณาทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับผม โปรดใช้จักรยานยนต์ อ่าโปรดโปรดใช้วิจารวิวิจารณ์อ่าอ่าวิวิมันอ่านว่าไงวะ
วิจารณญาณ
เออ นั่นแหละครับผม โปรดใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้อ่านถูกหรือเปล่า โอเค ช่างมันเถอะฮะงั้นก็ ไปเข้าเกมเลยดีกว่า เอาละครับวันนี้เราจะมา
อะไร
Asmr กู้ระเบิด
อื้อฮือ
กูระเบิด อย่ารวย
โอ้ย กูยังไม่ได้กินน้ำเลยวันนี้
ไอ้เอ้ยเป็นมะเร็งนะเว้ยระวังเป็นมะเร็งนะเว้ยไม่กินน้ำอ่ะ มะเร็งมะเร็งที่ตูดอ่ะระวังนะเว้ย เฮ้ยอย่าขำดิเรายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์สี่ซับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเราต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เข้าใจเปล่า
ไอไอดอน understand
Make difficult medium medium
กูพูดไม่ได้
อัลลอฮฺอักบัร
เอ้าเฮียโง่อะ
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอายามโง่มีอะไรบ้างอันแรกอะ
อ้าว อ้าว
มี มี answer หกห้าเจ็ดเก้าหกห้าเจ็ดสามคือแล้ววะ
มันมีสายกี่เส้น
ฮะ
สายอยู่ ห้าเส้น
ไอมีสีอะไรบ้าง
สีอะไรบ้าง
แดงเหลืองเขียวน้ำเงินขาวเรียงจากบนลงล่าง
เฮีย แดงจากบนลงล่างให้ตัดสีม่วง
สีม่วงไง
เฮียมึงอะไรเนี่ย
ตอนเนี้ยสีสีตอนเนี้ยมีด้านบนคือสีแดงรองลงมาสีเหลือง ตรงกลางสีเขียว
โอเคระเบิดที่ตัว
แดงแดงแดง
แดงแน่ใจนะ
ไม่แน่
เอาอีก
อันนี้ไฟไฟสีอะไรครับ
สีน้ำเงิน
ไอสายสายไหนสีฟ้า
สายในสีฟ้าสายที่สี่
และสายสายไหนสว่าง
สว่างไม่มี มันมีจอด้านบนอ่ะ
สาย
ด้านบน ด้านบนสุดๆอ่ะ
จอจอดบนสีอะไรจอบนสุดสีอะไร
ที่มัน ด้านบนสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ตัดแดง
ตัดตัดเส้นที่สามตัดเส้นที่สาม
ตัด ตัดเส้นสามเหรอ แน่ใจนะ
ตัดเลย
ตัดเลย
ตัดแล้วนะ
อืม
โอ้ ต่อไปตัวเลขสี่ตัว หกห้า
หกห้าแล้วไงต่อ
เจ็ดเก้า
ฮะ
ห้า
ห้าเจ็ดเก้า
หกห้า
E Y
อะไรนะ
E Y
E
ไอสึไอสึ
Y โอเค
โอ้ย
อ๋อ ต่อไปด้านล่าง สีเขียว สีเหลืองคืออะไร
มันเป็นจอยังไง
มันเป็นเขียวอยู่ฝั่งซ้าย เหลืองอยู่ขวา
อ๋อ
เอ่อสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ล่าง สิบเอ็ดใช่ไหม
แน่นอน
กดกดแล้วนะ โอเค
กดเลย
ต่อไปตรงกลาง
อ๋อ
กลางล่าง ด้านล่างนะ เขียวกับชมพู
อ่าเก้าเก้าหกเก้าหก
เอ่อห้า สิบห้า
สิบห้าใช่ไหม
เออสิบห้า
ต่อไป
อ๋อ
มันจะมีคำว่า stop คืออะไร
ต๊อปไหน
ไอ้สต็อปกลมๆแน่นอนไอ้กลม
กลมๆอ่ะกลมๆอ่ะ
มันมีมันมีคำว่า detonate ไหม
เอ้ย incorrect
ๆโอ้
เฮ้ย
ยี่สิบห้าแล้ว
ใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งกดดิเฮ้ย
ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันมันเป็นคำว่า stop เฮ้ย
อ่า
ต๊อป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเวลา
ไอ้อามอย่าลนไอ้อามอย่าลนใจเย็น
อ ธิบายไปก่อนอธิบายไปก่อน
ปุ่มสีอะไรปุ่มสีอะไร
ผมสีขาว
ปุ่มสีขาวกดสีรอบ
กดสีรอบซ้ายบน
กดสี่รอบตรงไหนก็ได้
ซ้ายบนล่างเหรอชิบหายแล้ว
หนึ่ง เอาเฮ้ยระเบิด
ไม่ใช่
กดสี่รอบเอากดสี่รอบแล้วเป็นไม่เห็นมีอะไรเลย
มันบอกอะไร button click twice
กดสี่รอบกูกดข้างบนต่อรอบหนึ่ง
อะไรวะ
หนึ่งเอา
เหี้ยมึงรู้จักเว็บขนนกสุดมหัศจรรย์เปล่า
ขนลุกเฮียแล้ววะ
โอ้โห
มึงรู้จักเว็บขนนก
โอ้ กูรู้แล้วไอ้เหี้ยตอนนั้นนะมึงเชื่อกูว่ากูกำลังขึ้นไปนอนอ่ะแล้วตอนนั้นมันมืดหมดเลยอ่ะ
ไอ้ มึงเป็นไงวะ
โอ้โห ดังลั่นห้องดังลั่นบ้านอ่ะไอ้สัส
เนี่ย
อุ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เชี่ยอ๋อ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เหี้ยลั่นหูเลยเหี้ยตัวอันนี้อันนี้ตัวตัวร้อนวูบอะเขียนว่าอะไรอะ sound and image กูว่าเอ้าอะไรวะไอ้เฟรมส่งมาไม่มีหรอกกูกดปุ๊บว่า
<laughs>
ตอนกูดูเกือบช็อก
ไอ้กูชกกับมึงดิมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้เว็บขนนกเหี้ยนี่เลยเว้ยเว็บขนนกนี้เลย
เออไอ้รูปไอ้รูปเหี้ยเนี่ยไอ้รูปควายปัญญาอ่อนเหี้ยเนี่ย
สีม่วงด้วยไอ้เหี้ย
ระวังเด้อใครจิตใจอ่อนจะกดดูกูกดเข้าไปแล้วกูตุ้มไอ้สัตว์เลย
อืม
ไอ้ตีโอเคนะ
โอเคนะดูมือนะ
รู้มือ
ไหนวะ
กูกูปิดเสียงแล้วไอ้สัตว์
ดูดู
กูกูวางแล้ว
กูถอดหูฟังกูปิดจอ
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรมอย่าปิดจอดูด้วยกันกูก็กลัวนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้
มาครับมาครับ
อ่าไอซีใจกล้า
เฟรมเฟรมเฟรมเปิดก็เราก็อยากเห็น reaction กูยังอยากเห็นไอ้เหี้ยกูไม่กล้า
เออกูอยากอยากเห็น erection มึงอะ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
ไอ้เหี้ยซีใส่แว่นกูใส่แว่น
โอ้ โอ้โหแว่นแว่น Spy Family ด้วย
เอากูว่ากู
กูกดแล้วนะกูกดแล้วนะ
ปิดปิดแค่เสียงไม่กูเฟรมพอเฟรม
กดนะกดแล้วกดแล้วกดเลยกดเลย
เลยเลยกูปิดเสียงยังไงไอ้สัตว์เอ้ยปิดแล้ว แล้วมัน
กูกูกูว่าเว็บหมดอายุอันนี้ไงเว็บไทม์ออฟ
อ้าว
เรียบร้อย
อ่ะต้องไปเปิดคลิปอ่ะ
กูตั้งงี้นั่งโบ๊ะกูตั้งงี้นั่ง
ไอ้เหี้ยนี่ขำแม่งรู้ไอ้เหี้ย
แม่งรู้แม่งรู้แม่งขำเมีย ไอ้ขนาดรู้แม่งยังจกใจเอง
กูรู้เว้ยอาร์มอยากหาหาอะไรดูสบายใจอะโอ้ยเหี้ย ยี่ไอไออาร์มชอบคลิปอย่างนี้
ยายกูยากูบอกแล้วอย่าดู
นี่กูไม่เปิดหน้าต่างกูเปิดไฟนอนด้วยวันเนี้ยไอ้เหี้ยกูเดือดจัด
ชิบหาย
กูเดือดจัด
เนี่ยมึงดูมึงเห็นตัวใหญ่โอ้ยสัตว์
อี โอ้โห
แล้วถ้าสมมติกูแบบเป็นพล็อตเรื่องถ้าสมมติถ้าสมมติเราดูหนังอย่างงี้แล้วกลัวใช่ไหมแต่ไอ้เฟรมมันสามารถมาบ้านกูได้ไหมแล้วกูทักไปหาแล้วกูบอกกับเฟรมว่าไอ้เฟรมมาบ้านกูปุ๊บแล้วทีนี้
แต่ แต่ ฆ่าตัวเอง
ทีนี้กูออกมารับไอ้เฟรมใช่ไหมแต่กูลองโทรหาไอ้เฟรมไอ้เฟรมรับสายกูแล้วบอกกูยังไม่ถึงแต่กูเห็นที่กูเห็นไอ้เฟรมคือเฟรมถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
พ่อมึงกับพี่คนมึง
อ้าวปิดเดี๋ยวนี้
ไอ้อ้อมไอ้อ้อมไอ้อ้อม
เฮ้ยมึงไปดูคลิปอื่นไอ้สัตว์
ไอ้อ้อมไอ้เหี้ย
ไอ้อาม
ไอ้เอา
โอ้มึงหน้าคนจริงไอ้เหี้ย
ไอ้อามใครใครเขาหน้าต่างอาม
คนละต่าง ไอ้เมื่อกี้น่ะตอนกูดูคลิปจนจบใช่ไหมเวลากูเข้านอนอ่ะ กูกูไม่กล้ามือเหลือกมองบันไดด้านล่างเลยเว้ย
แล้วบ้านมึงไม่มีประตูเลยเว้ยจอย
ไม่แม่กูเวลาตอนขึ้นขึ้นมาไอ้นี่บนห้องนอนใช่ไหมห้องนอนกูอยู่ชั้นบนไงไอ้เนี่ยพอกลับหันหลังอะตรงบันไดอะมันมืดไง
เออ
เออ
เอา
มึงจะเข้าใจ feel ปะ
ไอ้เฟรมมึงหายล้างตาได้เลย
เอ้ยเหี้ยอะไรเฟรมเฟรมเฟรมไอ้เฟรม
เฮ้ย ตายแล้วไอ้เฟรมเฟรมเอาดิเอาดิล้างตาอะไรเฟรมเอาดิล้างว้าว
เฟรมคืออะไรเนี่ยเฟรมบอลลูนเมย์เนี่ยไอ้เหี้ยล้างตา
โอ้โหอ่ะนี่อ่ะ
ไอ้เฟรมนี่เฟรมละล้างตาเฟรมมา
อะไรวะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
นี่ไงยามเอานี่ไปล้างตาดิ
ดับเบิลยู ดี